สวัสดีเชซาลา bonjour วันนี้จะไป ถีบจักรยานไปตลาด โอ้ยอากาศดีมากมาก เย็นนิดนิดแต่โหอากาศดีมากดูท้องฟ้า ดีจริงๆหลายใบแล้วไม่ได้ทำคลิปไม่รู้จะลงอะไร เห็ดใกล้ออกแล้วนะ ดูดูดูสวยงามมากปั่นจักรยาน ไปซื้อแตงโมมา โอ้อากาศดีมาก ดูซิดูซิ ออกไปวิ่ง ตอนเย็นอากาศดีมากๆ ไปวิ่งอยู่คนเดียว วิ่งคือไปตัวนี้ อากาศดีจริงๆ หน้าหนาวก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยตัวเนี้ย น้ำเป็นน้ำแข็งหมด หน้าร้อนก็อากาศดีดีเห็นไหม เย้ วันนี้วิ่ง1 กิโลเมตร1 กิโลเมตร
Go, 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 go.
เริ่มตั้งแต่ กิโลเมตรที่6กิโลเมตรที่7เท่ากับ1 กิโลเมตรที่เราวิ่งวันนี้